สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปครับ เอฟ ซี ไปเกี่ยวข้าวกันเนาะ แล้วก็โน่น นี่คือภูหลวงนะครับ เอฟ ซี โอ้แดดร้อน ย้อนแสงหมดเลยเนาะ นู่นนะครับ เอฟ ซี ภูหลวงมาถึงนี่เลยนะครับ <coughs> วิวก็โอ้สวย บรรยากาศก็ดีนะครับ เอฟ ซี หนาวเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ เอฟ ซี ภูหลวงเนาะโอ้สลับซับซ้อนจริงๆนะครับภูเขาเนี่ยโอ้ยมันแดดเนาะมันแดดย้อนแสงเนาะมองไม่เห็นนะครับ เอฟ ซี นี่ผมกำลังเดินเดินทางเนาะให้แม่น้องก้อยมาส่งแล้วก็เดินทางเข้าไปเกี่ยวข้าวยายเนาะน้องสาวแม่นะครับ เอฟ ซี ไปช่วยเนาะก็นู่นภูหลวงนี่ตรงนี้จะชันมากนะครับ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นหลายปีแล้วครับซีตั้งแต่ออกไปอยู่โน่นเนาะบริเวณนี้นะครับพี่ซีไปขึ้นอยู่ทางโน้นทางไร่ทางสวนเนาะตรงนี้ไม่ได้ขึ้นมานะหลายปีแล้วก็นี่มีแต่สวนยางพาราเนาะโอ้หน่อไม้มันไม่ออกเป็นไงเนาะนี่ครับก็เดินเข้าไปนะครับให้แม่น้องก้อยมาส่งตรงปากทางเนาะก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปคนเดียวเนาะเดี๋ยวยายก็จะมาเนาะยายก็เดินมาทีหลังผมก็มาก่อนผมไม่ใช่เจ้าของนานะครับ เอฟ ซี แต่ผมมาก่อนเนาะเพราะว่าแม่น้องก้อยก็ไปขุดมันตัดหัวมันเนาะตัดหัวมันเขาไปรับจ้างนะครับ เอฟ ซี นี่ครับเดินเดินเข้ามาเดินเข้าไปไกลพอสมควรนะครับ เอฟ ซี ไม่ถ้าให้แม่น้องก้อยเขาไปส่งดีมันจะกลับรถออกมาก็ไกลพอสมควรเนาะครับ เอฟ ซี ก็นี่เป็นสวนยางพาราเขานะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ยเข้ามาใต้ร่มยางนี่มันจะหนาวนะครับ เอฟ ซี ก็นี่ทางเดินเนาะเดินเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ยังไม่ถึงอยู่เนาะโอ้ยโอ้ ต้นไม้ ก็มา โอ้สวนมันสำปะหลัง โอ้ยังมี สวนมันสำปะหลังโอ้ทำไมรกจังเนาะโอ้ปลูกยางพาราด้วยนะครับซีนู้น นี่คือภูหลวงนะครับ ที่ตรงมัน อยู่ใกล้ๆวัดอาจารย์สมบัติเนาะอาจารย์เนาะ นี่ตรงมันสุด สุดลูกภูลูกเขาเนาะ ครับบรรยากาศ โอ้ อีกสัก สี่ห้าปีก็จะไม่เห็นนะครับแถวนี้เดินทาง เข้าไปจะมองไม่เห็นภูเขาเนาะ นี่ ครับ <coughs> ก็ ขึ้นไปโอ้ยผมว่าภูหลวงนี่ ต้นยางพาราเห็นขึ้นสูงใหญ่เนาะ จะมองไม่เห็นนะครับเดินไปทางเข้าไปเส้นนี้เนาะ โอ้น่าจะเย็นสบายนะครับวิธีต่อไป เดินเข้าไปจะไม่ร้อนเนาะ เพราะว่ามีต้นยางพาราเยอะ เห็นไหมครับคุด ตกหลุม เห็นต้นยางพาราเขาต้นใหญ่มากนะครับ เขามากรีดทุกปีทุกวันทุกวันเนาะ ปลูกได้ นี่ครับ ต้นใหญ่จริงๆนะครับ โอ้ไม่รู้ ปีนี้ยางพาราจะได้ราคาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า ยางเยอะยางพาราแถวบ้านผมนี่มันเยอะจริงๆนะครับนี่ นี่ครับ กระท่อม เถียงไร่เถียงนาเนาะ ครับตรง นี้ยังไม่ถึงนะครับในซีเดิน เข้าไป ที่ถึงที่นาเนี่ยยังไม่ถึงนะครับ เดินไปอีกไกลครับนู่นแหละ ไปไกลพอสมควรเนาะโอ้ผมเดินเข้ามานี่ไม่ใช่ไกลเนาะ โอ้ ยางพาราเขานี่ สุดยอดจริงๆนะครับ กรีดเมื่อคืนนี้เนาะ เกือบจะครึ่งถ้วย นี่ครับ เกือบจะครึ่งถ้วยจริงๆนะครับพี่ซี ยางพาราเขา อันนี้คือภู อันนี้คือภูภู ภูผาแอกนะครับพี่ซี นี่ อยู่ที่บ้านกกอกเนาะตรงนี้นะครับพี่ซี ภูผาแอก ก็ นี่ครับ อยู่ที่บ้านกกอกเนาะใกล้ๆวัดอะไรวัดบ้านกกอกนะครับพี่ซีก็เข้าไป ขี่รถเข้าไปก็ นู่นแหละ ขี่ขึ้นไปจน จะถึงวัดเนาะแต่ก่อนนี่ ตรงหน้าผาขาวๆแดงๆจะเป็น วัดเนาะของหลวงปู่ หลวงปู่ลิ้นนะครับพี่ซีอยู่แต่ก่อนเนาะ นี่ครับ ตรงโน้นนะหน้าผาเนาะผมก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ไม่ไม่เคย ไม่เคยขึ้นเนาะได้ยินแต่เขาว่าเป็นถ้ำใหญ่นะครับ เอฟ ซี ตรงโน้นนะครับ เอฟ ซี เป็นผาเนาะ เป็นถ้ำเนาะ ก็ วัดภูผาแอกนะครับ เอฟ ซี ให้ หลวงปู่อดีตแตะก่อนเนาะหลวงปู่ลิ้นเป็นท่านพันเป็นพระ ท่านจะมาพักเข้าพรรษาอยู่ที่โน่นเนาะ เอฟ ซี คงเคยได้ยินเนาะ ว่าภูผาแอก เอา อันนี้คือภู โน่นบรรยากาศเนาะโอ้ยมองไปเห็นภูเขาเนาะ นี่คือภู ภูเหล็กไฟนะครับ เอฟ ซี ภูเหล็กไฟ โอ้ผมไม่ได้มาตั้งนานเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดินเข้าไป ยิ่งกว่าผมเดินลงไปใส่บ้านผมเนาะ จาก ร้านค้าจากบ้านผมขึ้นไปร้านค้าตรงนี้เขามาไกลกว่า นู่นนะครับ เอฟ ซี มันจะเดินเข้าไปอีกนะครับ เอฟ ซี โอ้ เป็นร้อยเมตร แต่นี้ เกี่ยวใกล้จะหมดแล้วนะครับ บรรยากาศเย็น หนาว เมื่อคืนนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี สองวันที่แล้วผ่านมานี่หนาวจริงๆนะครับ นี่นะครับทางเข้าไป อีกหน่อยก็ถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่คือข้าว เขาเกี่ยวเสร็จเนาะ เขาก็จะเก็บไว้เพื่อ เอากองกองขึ้นเนาะ กองขึ้นแล้วก็เขาก็จะเอา เอารถมานวดเนาะรถมาปั่นเนาะบ้านผมก็เรียก รถปั่นข้าวนะครับ เอฟ ซี โน่น เดินไปก็ เดินเข้ามานี่ก็เหนื่อยแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ